เก็บผักหวานเด้อจ้าพี่น้องจ้า เก็บผักหวานค่ะ พอดีอีกต้นหนึ่งที่เก็บแล้ว ลืมว่าจะถ่ายคลิป ก็เลยบ่ได้ถ่ายคลิปให้เบิ่ง บ่ได้ถ่ายคลิปให้เบิ่งจ้อยจ้า ลืมคักลืมแน่ มันนะคะ ลืมคิด ก็เลยได้มาเก็บต้นนี้ นี่แหละค่ะ ช่องฟ้าสีสวยๆ มาเก็บผักหวานกับเจ๊ฟ้าเด้อจ้าเด้อ มาเก็บผักหวานกับเจ๊ฟ้านะคะ เจ๊ฟ้าเก็บผักหวานค่ะ แต่เจ๊ฟ้าลืมถ่ายคลิปเนาะ ลืมถ่ายคลิปต้นที่เก็บมาแล้ว ที่เก็บมาแล้ว นี่ค่ะ เจ๊ฟ้าไปเก็บมา นี่แหละค่ะ เจ๊ฟ้าเก็บมาค่ะ ขอบคุณหลายๆ ก็แล้วกันสำหรับเพื่อนๆ ที่เข้ามาชมนะคะ ช่องฟ้าสีสวยๆ อันนี้ผักหวานปลูกเองค่ะ ต้นนี้กำลังได้ปีหนึ่งค่ะ ปีกว่าๆ จะ 2 ปีนี่แหละค่ะ ก็ได้เก็บได้พี่น้อง อันนี้เจ๊ฟ้าเอาเมล็ดเพิ่นมาเพาะเอานะคะ เอาเมล็ดผักหวานป่ามาเพาะเอา ยอดงามๆ ค่ะพี่น้องจ๋า คือเพิ่นก็มักอยู่ในร่มนะคะ เขาจะชอบอยู่ในร่มนะคะ ผักหวานนี่ นี่แหละค่ะที่เจ๊ฟ้าเก็บมานะคะ หลายๆ ต้นที่เอามาร่วมกัน เจ๊ฟ้าค่ะ ได้แบบนี้แหละค่ะพี่น้องค่ะ ยอดก็งามงามค่ะพี่น้อง เก็บเท่าใดเด็ดเท่าใด แห้งแตกไปเมื่อหนาค่ะพี่น้องจ้า ยอดเสียดายยอดมันเมื่อกี้นี่มันหล่นลงมาจะเคลียร์อยู่ใส่แล้ว อันนี้ก็คือผักหวานเจ๊ฟ้าปลูกเอง ยอดพอดีแกงค่ะพี่น้อง ยอดพอดีแกงค่ะ มาค่ะมาเก็บนำกันค่ะพี่น้อง เก็บผักหวานปลูกเอง ต้นนี้ปลูกได้3 ปี 3 ปีแล้ว มือหนึ่งถือกล้องลืมเอา ไม้เซลฟี่มากกะแดดแดดค่ะพี่น้อง แดดคักแดดแน่ค่ะ ยอดอ่อนๆเนาะค่ะ นี่ค่ะ ตกลงมายอดเพิ่นเสียดายเพิ่นตกลงมาค่ะ เก็บเอาค่ะ นี่ค่ะ ที่เจ๊ฟ้าเก็บเมื่อกี้เนี่ย เดี๋ยวจะเอากล้องมาให้เบิ่งนะคะทีนี้ นี่ค่ะ ผักหวานที่เก็บได้เมื่อกี้นี่ค่ะ คือต้นที่เห็นอยู่นี่คือ 3 ปีกว่าเกือบจะ 4 ปีนะคะ ที่เห็นเจ๊ฟ้าเก็บนี่แล้วค่ะเนาะ ค่ะนี่แหละค่ะ ที่เจ๊ฟ้าเก็บเมื่อกี้นี่โอ้ยฮ้อนเหื่อแตกเหื่อแตนพี่น้องงามบ่สะอ่อนบ่คะนี่สะอ่อนบ่เดี๋ยวเจ๊ฟ้าจะเอาใส่ถุงให้เบิ่งนะคะ พี่น้อง เดี๋ยวเจ๊ฟ้าจะเอาใส่ถุงให้ดูนะคะ อันนี้ก็คือแม่บ้านเพิ่นมาซื้อนำนะคะเจ๊ฟ้าก็เลยขายเพิ่น50 บาทได้นี่ไปตลาดบ่ได้ได้เลยค่ะนี่นี่เห็นไหมคะนี่เยอะมากเลยแล้วก็บ่ใส่น้ำพร้อมอู้มันคือมืดบ่ใส่น้ำพร้อมนะคะ พี่น้องคะนี่ค่ะ